สวัสดีค่ะ FC อายูร่าพิ้งค์เลดี้นะคะ ค่ะด้วยภาวะเศรษฐกิจตอนนี้นะคะ ส่วนมากลูกค้าก็จะ F 2ขวดนะคะ หรือบางคนก็แบบลองดู1ขวดก่อน แต่ว่าวันนี้มีลูกค้าแบบยกคอร์สนะคะ ยกคอร์สเรียกว่า4ขวดนะคะ4ขวดพี่มดมีของแถมให้อะไรรู้ไหมคะเนี่ยค่ะ เป็นยังไงคะช่วงนี้โควิดหลายคนกักตัวอยู่บ้านน้ำหนักตัวขึ้นนะคะพี่มดแถมนี่เลยนะคะพี่มดก็ขึ้นเหมือนกันนะขึ้นตั้ง6กิโลแน่นะคะแต่ว่าคนที่เป็นความดันต่ำนะคะให้งดดื่มนะคะให้งดดื่มโอ้ยมันมีโฆษณาอยากเปิดเพลงให้ฟังอ่ะค่ะก็ ตัวนี้นะคะกับ ในขณะตั้งครรภ์นะคะก็ไม่แนะนำแต่ว่าโดยทั่วไปนะคะลดความดันนะคะเบาหวานดื่มได้นะคะความดันสูงดื่มได้ไขมันหนาพุงหนาขาเบียดนะคะนอนไม่หลับไมเกรนบำรุงสมองมีโอเมก้า3แถมให้นะคะตัวนี้สรรพคุณนะลูกค้ารู้อยู่แล้วแต่ถ้าแบบว่าไม่แน่ใจทักไลน์พี่มดนะคะ061 0616493245ถ้าไม่ทันเอาปากกามาจดนะคะ0616493245แถมแค่นี้ไม่พอนะคะใครรับยกคอร์สนะคะพี่มดแถมครีมกันแดดให้ด้วยข้างกล่องนะคะ259 บาทนะคะแถมไปให้เลยกล่องนี้ก็ลงไม่ได้ปิดไม่ได้กล่องมันไม่พอดีพี่มดต้องไปหากล่องใหม่แล้วล่ะเอาให้ดูเนื้อนะคะครีมกันแดดนะคะ12 กรัมนะคะ259 บาทนะคะ นี่นะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะอันนี้เป็นสินค้าร่วมรายการเพราะอยากให้ลูกค้าแบบได้ใช้ครีมกันแดดดูนะคะ ไม่เป็นคราบนะคะ มีสีเดียวแต่ว่ามันจะปรับสภาพผิวนะคะมันจะปรับสภาพผิวแบบทุกสีผิวเลยนะคะไม่ว่าเราจะผิวสองสีผิวสีแทนผิวดำผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบ ผิว เหลืองผิวสองสีผิวดำแดงผิวขาวขาวเหลืองขาวชมพูนะคะจะได้หมดเลยนะคะ อันนี้ทาไปหลายรอบแล้วเนาะวันนี้น่ะเทสหลายรอบแล้วเทสให้ลูกค้าดูหลายรอบแล้วเนาะเนี่ยค่ะ12 กรัมนะคะข้างกระปุก259 บาทแถมไปเลยนะคะเดี๋ยวเราต้องไปหา กล่องใหม่แล้วล่ะเพราะกล่องนี้มันปิดไม่ลงนะคะมันไม่พอดีโอเคเนาะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้ากลางคืนพี่มดจะไลฟ์ด้วยนะคะโอเคสวัสดีค่ะบ๊ายบาย